Yo และนี่เสียงเด็กวิทย์แข็งแรงเหมือนกับโดนเอาเหล็กงัด วันนี้มาเล่าเรื่องโพรทิสตาเธอตั้งใจฟังนะโพรทิสตาหนึ่งในห้าอาณาจักร การจำแนกสิ่งมีชีวิตตามหลักโพรทิสตามาจากว่าโปรโต มีความหมายว่าเริ่มแรกในกรีก ยุคเริ่มแรกเรียกกันว่าโปรตีสประกอบขึ้นมาเป็นสิ่งมีชีวิต จากยูแคริโอตเพียงเซลล์เดียว หรือหลายเซลล์ที่ไม่เป็นเนื้อเยื่อ มีลักษณะที่ต่างกันออกไป ทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ เช่นสาหร่ายอะมีบาโปรโตซัวและนี่คือเด็กวิทย์ซาวเพื่อนเพื่อนมาเรียนรู้กันเถอะ ถ้าเบื่อท่องจำถ้าเบื่อนั่งฟังมาร้องเป็นเพลงกันเถอะ โพรทิสตาโครงสร้างแบ่งเป็นสามกลุ่ม ดำรงชีวิตตามไลฟ์สไตล์ตั้งใจฟังนะทั้งสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งนั้นมีชื่อที่เรียกกันว่า zoo like protist ลักษณะที่คล้ายสัตว์กินอาหารทางปากจำไว้ zoo like protist อย่างเช่นโปรโตซัวที่จำแนกตามการเคลื่อนที่แฟลเจลตาซิลิอาตาสปอโรซัวซาโกตินา
อีกี้มันเป็นเด็กวิทย์ชอบเรียนโพรทิสเด็กวิทย์นะคะ อีกี้นั่งใต้ตึกวิทย์พอมาลองคิดอยากเป็นนักวิทย์นะคะ
กลุ่มสอง plant like protist คือสิ่งมีชีวิตที่คล้ายพืชเลยนะ สามารถสร้างอาหารเองได้และสังเคราะห์แสงคล้ายกับพืชอีกนะ สาหร่ายเขียวที่มีคลอโรพลาสต์มีผนังเซลลูโลส อาหารในเซลล์ของมันคือแป้งและพวกสาหร่ายคลอเรลลาที่มีโปรตีนสูงนำมาสกัดทำอาหารสัตว์ เพราะมีโปรตีนสูง กลุ่มสาม fungi like protist สิ่งมีชีวิตที่คล้ายพวกรา มีการสร้างแฟลเจลลาและเซลลูโลสภายใน ต่างจากการมีสารไคติน ไม่เหมือนเห็บราทั่วไป เพื่อนเพื่อนมาเรียนรู้กันเถอะ ถ้าเบื่อท่องจำถ้าเบื่อนั่งฟังมาลองเป็นเพลงกันเถอะ โพรทิสตาโครงสร้างแบ่งเป็นสามกลุ่ม ดำรงชีวิตตามไลฟ์สไตล์จำไว้ให้ดีนะสามกลุ่ม